เอาละครับผมการสวัสดีทุกท่านได้รับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะอยู่กับ ไอ ดี ของคุณอาร์มกันอีกแล้วนะครับผมนะดักลาสไมคอนเม็ดส้มเทนตัน over หนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมตัวนี้ก็ตำนานบราซิลเลยนะครับผมสมัย FIFA สามนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรตึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า เอ ไอ ในโหมด Manager จะเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมทางด้านของดักลาสไมคอนนะฮะกิจไททันตัวนี้เป็นการ์ด ultimate เลยนะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามการยิงหนึ่งร้อยสามการส่งบอลหนึ่งร้อยสามสิบสี่เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าสิบสองตั้งรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่อ่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับผมนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะฮะลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้หยอดเสาไกลหยอดเสาสองจังหวะเตะมุมนะฮะหายห่วงเลยนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น สี่ ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเป็นแบ็คที่สามารถเล่นท่าได้แล้วก็จับไปเล่นในตำแหน่งปีกได้ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะครบจบในตัวเดียวถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเป็นแผนหลังสามนะฮะ ซี บี สามตัวแล้วก็ใช้เป็นแผน แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่สามารถเล่นทดแทนตำแหน่งวิงแบ็กได้นะครับผมนะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะเพราะว่าจะมีเซโรบโตอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถจับไปเล่นปีกแต่ว่าก็สามารถเล่นเกมรับได้ด้วยนะฮะไมคอนก็เป็นปีกที่เล่นเกมรับได้ด้วยเช่นกันนั่นเองอัพเป็นโล่นะครับผมนะมี skill สีรุ้งด้วยนะฮะก็คือการ์ด ultimate นั่นแหละต่อให้อัพ skill สีรุ้งนะครับผมเป็นโล่ยังไงก็จะมีเติมสูงอยู่ดีนะครับผมนะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะฮะแต่ว่าหมดปัญหานะครับผมเรื่องเติมเกมรุกสูงแล้วก็ลงมาเล่นเกมรับไม่ทันนะฮะไอตัวนี้เนี่ยตอนแรกๆผมนึกว่าจะเป็นเหมือนกิจเก่านะครับผมนะเพราะว่าไอตัวดักลาสไมคอนตัวเก่าเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบต่อให้ตำแหน่งปีกยืนอยู่ประจำจุดมันก็เติมไปแบบทับตำแหน่งเพื่อนอยู่ดีนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นตัวการ์ดใหม่เนี่ยกิจไททันการ์ดใหม่การ์ดแบบ เม็ดส้มเทนตันหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะฮะแต่ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับคาร์ลอสอัลเบโตนะครับผมนะตัวไหนเล่นเกมรับได้ดีกว่ากันคาร์ลอสอัลเบโตจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าทางด้านของดักลาสไมคอนจะเล่นเกมรุกได้ดีกว่านะฮะดีกันคนละแบบนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ นักเตะแบบฉุดฉาดหน่อยทางด้านของเกมบุกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ให้อยู่อันดับหนึ่งเลยสำหรับดักลาสไมคอนแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเกมรับนะครับผมนะก็ต้องเป็นคาร์ลอสอัลเบโตอยู่อันดับหนึ่งก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าชื่นชอบเกมรุกหรือว่าเกมรับมากกว่ากันนะครับผมนะมีทั้ง skill roulette นะครับผมพยายามเตะลูกขวางสนามแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนักเตะที่มียิงประตูจากระยะไกลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกสูงอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็มียิงไซก้อยด้วยนะครับครบจบเลยนะฮะสำหรับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดู เอ ไอ ในโหมด Manager กันดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แผนดีแผนเดิมนะครับผมนะท่านผู้ชมที่ผมเพิ่งแจกแท็กติก top ร้อยไปสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะฮะใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูได้เลยนะครับแท็กติกเดียวกันกับของผมนั่นแหละนะฮะเป็นแผนต่อบอลเร็วนะสี่ สอง สี่นะครับผมสำหรับแผนของเรานะฮะไมคอนยืนเป็นแบ็คขวานะครับผมนะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นคาร์ลอสเบโตนะครับผมเฟอร์ดินานด์มาเชโลแล้วก็มีกิลเบโตซิลวานะครับผมนะตำนานของอาร์เซนอลนั่นเองนะฮะ อาร์เซนอลนี่ ซี ดี เอ็ม แม่งมีแต่ตัวโหดๆเก่งๆนะคนดูนะแพทริกเวเอล่าเปอร์ตีใช่ไหมแล้วก็รอบใหม่เข้ามานี้ก็อ่ากิเบโตซิลวานะครับผมนะครบเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเล่น ซี ดี เอ็ม สามตัวได้คงจะเล่นไปแล้วนะ สำหรับอาร์เซนอลอ่ามาดูกันฮะทางด้านของกิเบโตซิลวาวิ่งมาเบียดครับผมอ่ายังได้อยู่ฮะบอลอยู่ที่ริโอเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์จ่ายมาที่กิเบโตซิลวาฮะโทนี่โค้ดจ่ายเสียครับผมจังหวะนี้ยังไงยิงเรียบร้อย ติดเซฟครับผมผู้ชมนึกว่าแบบ จะเสียบเสาไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้เป็นลูกเตะมุมฮะดักลาสไมคอนเปิดเข้ามาข้างในโขกไปหนึ่งทีริโอเฟอร์ดินานด์สูงกว่าครับผมบอลอยู่ที่บ๊อบบี้ชาลตัน พุทกัสโลลองบอง เรียบร้อยเลยเสร็จลุดกุลลิตนะครับผมนะลุดกุลลิตเนี่ยมีคนถามผมมาเยอะเลยว่าพี่กุลลิตกับซีดานตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับผมนะผมต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นในโหมด Head to Head ลุดกุลลิตจบกว่าแล้วก็อัพเม็ดส้มเทนตันนะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบ stat กันเลยนะกุลลิตแม่งวิ่งไวกว่าซีดานนะเผื่อหลายๆคนไม่รู้นะครับผมนะลุดกุลลิตเนี่ยเป็นตัวการ์ดปกติธรรมดาเนี่ยวิ่งไวกว่าซีนาดีนซีดานการ์ด ultimate นะครับผมเม็ดส้มเทนตันทั้งคู่สามสิบทั้งคู่เลยนะลองไปเปรียบเทียบ stat ดูแต่ว่าซีดานเนี่ยจะเก่งกว่าทางด้านของความคล่องแคล่วนะครับผมแล้วก็ skill move นะฮะอุ้ย อาร์ ไนน์ ครับผมโอ้โห อาร์ ไนน์ ก็คือ อาร์ ไนน์ จริงๆกำลังแบบอธิบาย skill ของกุลิตกับซีดานเพลินๆเลย อาร์ ไนน์ แม่งซัดเข้าให้นะครับผมนะ โอ้โหหลุดมาปุ๊บนี่จบเลยฮะ อาร์ ไนน์ ขอบอลเพื่อนจังหวะนี้ครับผมนะ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ อ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมนะทางด้านของเซเรดีซีดานเนาะ skill move มันห้าดาวแล้วก็ในโหมด manager เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าลุดกุลิตเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยใช้น่าจะรู้ดีกุลิตมันไม่ใช่ตัวที่จบสกอร์ดีในโหมด manager ทุกครั้งที่ผมจัด top สิบเนี่ยผมจะบอกตลอดเลยว่าถ้าเพื่อนๆเล่นนะครับผมนะโหมดเมเนเป็นหลักเนี่ยแนะนำว่าให้เลือกทางด้านของจูดเบลลิงแฮมโลธาเมเทอุสแพทริกเวเอล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นยายาตูเล่นะฮะไอตัวพวกนี้จะจบสกอร์ได้ดีกว่านะพวกซีดานอะไรพวกนี้นะฮะแต่ทางด้านของกุลิตเนี่ยมันเอาไว้พักบอลนะฮะหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นทุกโหมดเนี่ยเอากุลิตไปได้เลยโอ้โหสอดมาจังหวะนี้ครับผมกาลินชานี่คือแบบถ้ายิงมุมแคบเนี่ยสไตล์เดียวกันกับจอร์จเบสเลยนะครับผมนะจอร์จเบสการ์ดเก่านะแต่ตอนนี้จอร์จเบสการ์ดใหม่เขาโยกไปเล่นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ละหรือว่าปีกซ้ายแล้วนะครับผมนะโอ้ดูดิยิงมุมแคบครับผมนะจุดขายเลยอะ จอร์จเบสกาลินชามาอาดแล้วก็ทางด้านของแจซินโยนะครับผมนะสไตล์เดียวกันเป๊ะเลยตัวถนัดเท้าขวาเนี่ยเปิดบอลโคตรแม่นนะฮะริโอเฟอร์ดินานด์บอลอยู่ที่กิลเบโตซิลวากิลเบโตซิลวาจ่ายไปที่โทนี่โค้ชฮะ จ่ายออกขวาไปที่บ๊อบบี้ชาลตัน ชาวตันหาเพื่อนอยู่ฮะจังหวะนี้ โยกมาหนึ่งตุมาหนึ่งทีจ่ายเข้ามาตรงกลางฮะ กิลเบอร์โตนี่เติมเกมลูกสูงเหมือนกันนะเนี่ยกิลเบอร์โตเนี่ยนะครับผมนะแต่ผมติดปากกิลเบอร์โตนะจริงๆมันชื่อกิลแบร์นะ สระแอกิลเบโตนะครับผมคนไทยเขาชอบเรียกกันกิลเบโตกิลเบโตแต่ว่าผมติดปากเรียกกิลเบโตเฉยถ้าเกิดว่าพูดติดปากไงกลับขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมนาซาศาสตร์ยาวขึ้นมาครับผมโขกไปหนึ่งที ชิโนล่าจบครึ่งแรกฮะสามประตูต่อศูนย์ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังมันก็จะมีบางจังหวะที่ทางด้านของดักลาสไมคอนเนี่ยเติมเกมรุกขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็เข้ามาแซะหนึ่งทีแล้วมันก็ลงไปเล่นเกมรับเหมือนเดิมละสังเกตดูว่า หมดปัญหาเลยนะครับผมทางด้านของเกมรุกเนาะเติมเกมสูงทะเลอร์ทะล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยสังเกตดูว่ามาเชโลอ่ะมันจะเติมสูงกว่าอีกต่อให้ปีกยืนอยู่มาเชโลก็จะเติมสังเกตดูเห็นไหมไอตัวพวกนี้คือแบบเติมสูงจริงท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้เหมือนไม่มีอะไรนะคนดู โดนปู่บ๊อบเข้าให้นะครับผมนะตำนานแมนยูเหมือนกันนะฮะช่วงนี้นี่คือนักเตะแมนยูที่มันเป็นแบบระดับ top ๆระดับตำนานเนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยนะคนดูนะ หลังจากวิดิตก็มีทางด้านของเฟอร์ดินานด์นะครับผมนะเฟอร์ดินานด์มาก็บ๊อบบี้ชาลตันนะครับผมจอร์จเบสนาซา โอ้โหแต่ละตัวนี่แบบโหดๆตึงๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าทางด้านของพวกราฟาเอลอะไรพวกนี้มันไม่ถึงขั้นกับเป็นระดับตำนานนะนะมันก็เลยไม่ได้เข้ามานะครับผมท่านผู้ชมแต่จริงๆแพทริกเอฟล่าเนี่ยอยากให้เข้ามาเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะ เอาเข้ามาหรือเปล่านะเอฟล่านี่คือแบบตำนานแมนยูเหมือนกันนะคนดูโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะพุทกัสครับผมเจ้าของรางวัลพุทกัสอวอร์ดฮะยิงดีจ่ายดีฮะจังหวะนี้ครับผมโอ้โห นาทีที่ห้าสิบแปดเท่านั้นเองคนดู เนี่ยจังหวะนี้จ่ายขึ้นมาฮะพุทกัสวิ่งสวนขึ้นมาปุ๊บเดอะบอยจ่ายยิงเลยฮะเรียบร้อยเลยคนดู สี่ประตูเข้าไปแล้วนะครับผมนะท่านผู้ชม มาดูกันต่อฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยฮะบอลอยู่ที่เฟอร์นันโดตอเรสตอเรสเนี่ยยังลงต่ำเหมือนเดิมแต่หาช่องดีนะท่านผู้ชมนะเฟอร์นันโดตอเรสเนี่ยลงต่ำเหมือนเดิมแต่หาช่องดีมากสังเกตดูนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เนี่ยคาร์ลอสเบโตมันก็จ่ายจ่ายเสร็จแล้วก็วิ่งลงนะครับผมนะจะเป็นสไตล์ประมาณนี้เดวิดชิโนล่า กิเบโตชิโนล่าจ่ายมาที่ตอเลสฉีกออกอุ้ยตอเลสมันฉีกออกซ้ายว่ะคนดู โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำมึงยิงกูเลยเหรอเนี่ย เอาเรื่องนะครับผมนะเฟอร์นันโดตอเรสเนี่ยอย่างที่บอกไปนะการ์ดเนี่ย เอ ไอ เป็นเหมือนกันทุกการ์ดเลยนะฮะเป็นนักเตะที่ชอบฉีกออกปีกแล้วก็วิ่งลงต่ำนะครับผมนะแต่เป็นนักเตะที่วิ่งไวหาช่องดีถ้ามันได้หลุดทีนึงนี่ก็คือไม่ต้องตามแล้วนะฮะตอเรสนี่คือวิ่งไวมากท่านผู้ชมใครอยากจะซื้อใช้งานก็แนะนำเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบนักเตะสองเท้ามากกว่ามาเล่นง่ายนะครับผมนะตอนนี้ก็มีเล็งๆทางด้านของโยฮันคลับอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมมีเดวิดชิโนล่ากับโรนัลโด อาร์ ไนน์ แล้วไงมันใช้ได้ทั้งสองตัวนะฮะอาจจะไปแลกเป็นเลโอเนลเมสซี่ไม่ก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมนะเปลี่ยนแผนเป็น สี่ สอง สี่ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้แผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow อยู่สำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะเดี๋ยวก็รอลุ้นก็แล้วกันนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์จ่ายมาที่กิเบโตซิลวาบอลอยู่ที่ซีดานซีดานหาเพื่อนอยู่จ่ายมาดอกนี้ฮะบ๊อบบี้ชาตันจ่ายมาที่โทนี่โครส โทนี่โครสหาเพื่อนอยู่ฮะจังหวะนี้วิ่งชนกันเองอะไรครับเนี่ย เรียบร้อย ดีนะว่าวิ่งชนกันเองไม่งั้นนี่ได้เสียวนะครับผมได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะอ่าตอเลสเปลี่ยนออกแล้วฮะนาทีที่แปดสิบสองแล้วท่านผู้ชมนะ จ่ายมาที่ทางด้านของโดลองบองฮะสังเกตดูว่าเกมนี้ตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยจะมีแค่ช่วงต้นเกมที่วิ่งขึ้นไปสกัดนะครับผมนะ เนี่ยแล้วก็จังหวะการินชาเติมเกมสูงนะฮะมีแบบปะแล่มปะแล่มขึ้นมานะครับผมนะแซมแซมขึ้นมาช่วงจังหวะแบบเพื่อนได้เปรียบนะครับผมสังเกตดูฝั่งขวาเห็นไหมดักลาสไมคอนก็จะมีเติมเกมรุกสูงขึ้นมานะฮะเพื่อที่ รอ cover เพื่อนอีกทีนึงเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มีตัวจ่ายมันก็จะจ่ายให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกสูงอยู่ดีนะฮะเนี่ยหลอดพลังงานเหลือราวๆประมาณห้าสิบฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับสำหรับดักลาสไมคอนตำนานของงูใหญ่นะอินเตอร์มิลานนั่นเองยิงเจ็ดตรงกรอบห้าเป็นสี่ประตูฝั่งตรงข้ามยิงสามตรงกรอบสองเป็นสองประตูนะฮะฝั่งตรงข้ามครองบอลได้มากกว่าด้วยนะสี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบสามแล้วก็แปดสิบห้าต่อแปดสิบสามนะฮะของเราจ่ายบอลดีกว่านิดหน่อยนะฮะเนี่ยฮะดักลาสไมคอนก็โอ้โหคือไม่ค่อยได้บอลนะในรอบนี้นะครับผมไม่ค่อยได้บอลนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปดูในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวกวาดิโอนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังแบบชั่งใจอยู่ว่าเอ้ยพี่ตอนพี่จัดอันดับเอ่อ อันดับ top สิบ ซี บี เนาะกวาดิโอเนี่ยมันเป็น work rate สูงๆแต่ว่ามันไม่เติมเกมสูงจริงไหมเดี๋ยวรอบหน้ารู้เรื่องนะครับผมนะรู้เลยว่าเป็นยังไงส่วนดักลาสไมคอนนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าเชื่อผมรับรองไม่หลงป่าแน่นอนเพราะว่าผม test มาตั้งแต่ช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับผมนะอ่าเข้า ไอ ดี ของคุณอาร์มาช่วงประมาณตีหนึ่งตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงเช้าแล้วนะฮะ test ไปประมาณหกชั่วโมงเต็มๆนะท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย test ไออ่า test ทางด้านของ เอ ไอ ให้กับคนดูเนี่ยนะฮะ test จนกว่าแบบจะชัวร์นะครับผมว่าเป็นยังไงแต่ก็การันตีได้เลยว่าเป็นตัวที่เติมเกมสูงแต่ก็ ไม่ได้เติมเกมสูงทะเลอะทะล่าเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะยกเว้น ถ้าเพื่อนๆไปใช้แผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow แผนที่ไม่มีปีกนะครับผมนะที่แบบเป็นแผนหน้าคู่นะฮะไม่มี อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู เนี่ยแนะนำว่าให้หาทางด้านของกองหลังที่ไม่เติมเกมรุกสูงสักตัวหนึ่งเอาไว้ค้ำนะครับผมนะแต่ว่าแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เนี่ยมันจะมี ซี ดี เอ็ม นะฮะที่ลงมาช่วยตำแหน่งพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาอยู่แล้วแหละนะฮะสามารถทดแทนตำแหน่งกันได้อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นแผนพวกอ่าสี่สามสาม Holding สี่สามสาม Attack สี่สามสาม แล้วก็อ่าสี่สองสี่ นะครับผมนะดักลาสไมคอนไม่ได้เติมเกมสูงทะเลอะทะล่าเหมือนแต่ก่อนแล้วอันนี้การันตีเลยนะครับอ่ะอยากดูตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม